สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมนะคะกลับเข้าสู่ช่วงเวลาข่าวทางช่อง สิบสาม สยามไทย เริ่มต้นวันนี้ค่ะ ไปดูกันที่กองบัญชาการควบคุมสถานการณ์ไฟป่าหมอกควัน และฝุ่นละอองภาคเหนือกองทัพภาคที่สามส่วนหน้านะคะ ซึ่งก็ได้มีการรายงานสถานการณ์ไฟป่าหมอกควัน ในห้วงระหว่างวันที่ ยี่สิบสี่ นะคะจนถึง สามสิบ มกราคมค่ะ พบจุดความร้อนสะสมนะคะจำนวนถึง หนึ่งพันหกร้อยหกสิบหก จุดค่ะ พร้อมกับได้มีการจัดชุดเข้าไปในพื้นที่เสี่ยงนะคะรณรงค์ลดการเผาในพื้นที่โล่งค่ะ พลตรีประสิทธิพงษ์มูลดีรองผู้บัญชาการกองบัญชาการควบคุมสถานการณ์ไฟป่าหมอกควันและฝุ่นละอองภาคเหนือกองทัพภาคที่สามส่วนหน้า เปิดเผยว่าจากการที่กองบัญชาการควบคุมสถานการณ์ไฟป่าหมอกควันและฝุ่นละอองภาคเหนือกองทัพภาคที่สามส่วนหน้าได้ทำการตรวจสอบสภาพอากาศในพื้นที่ สิบเจ็ด จังหวัดภาคเหนือในห้วงวันที่ ยี่สิบสี่ถึงสามสิบ มกราคมพบว่าภาคเหนือมีค่า พี เอ็ม สองจุดห้า เฉลี่ยอยู่ระหว่าง สิบเอ็ดถึงสี่สิบสอง ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร ค่า พี เอ็ม สิบ ระหว่าง สิบแปดถึงเจ็ดสิบเอ็ด ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร และค่า เอ คิว ไอ อยู่ระหว่าง สิบเอ็ดถึงหกสิบเก้า ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร โดยพื้นที่ที่มีค่า พี เอ็ม สองจุดห้า พี เอ็ม สิบ และค่า เอ คิว ไอ เฉลี่ยสูงตลอดสัปดาห์ได้แก่ที่จังหวัดอุตรดิตถ์และจังหวัดนครสวรรค์ ทั้งนี้คุณภาพอากาศโดยรวมของภาคเหนือยังคงมีสภาพอากาศอยู่ในระดับดีถึงดีมากในบางจังหวัด สำหรับจุดความร้อนในพื้นที่ สิบเจ็ด จังหวัดภาคเหนือ พบว่าเกิดจุดความร้อนสะสมจำนวน หนึ่งพันหกร้อยหกสิบหก จุด โดยเฉพาะในจังหวัดอุตรดิตถ์ เชียงราย ตาก ลำปาง และจังหวัดแพร่ ส่วนใหญ่เกิดจุดความร้อนในพื้นที่ป่าสงวน จำนวน เจ็ดร้อยสามสิบเอ็ด จุด พื้นที่ป่าอนุรักษ์ สามร้อยเก้าสิบห้า จุด และพื้นที่เกษตรจำนวน สองร้อยหกสิบเอ็ด จุด อย่างไรก็ตามตลอดสัปดาห์ที่ผ่านมากอรมนจังหวัด สิบเจ็ด จังหวัดภาคเหนือ ได้ลงพื้นที่เพื่อพบผู้นำชุมชน รณรงค์ลดการเผาในชุมชน ลาดตระเวนร่วมกับหน่วยงานเพื่อป้องปรามการเผาป่า และร่วมดับไฟกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง พร้อมเดินหน้าสร้างการรับรู้ให้ประชาชนในพื้นที่กว่า สามสิบเก้า ครั้ง ขณะที่ชุดปฏิบัติการขับเคลื่อนการมีส่วนร่วมในการป้องกันและแก้ไขปัญหาไฟป่าและหมอกควันได้ลงพื้นที่เป้าหมายในการทำแนวกันไฟในพื้นที่เสี่ยง รณรงค์สร้างจิตสำนึก ลดการเผาในชุมชน พร้อมกับร่วมสร้างฝายในพื้นที่ป่าเพื่อสร้างความชุ่มชื้นให้ป่า ต้นน้ำ ลดปัญหาหมอกควันในจังหวัดเชียงใหม่ ลำพูน ลำปาง เชียงราย แม่ฮ่องสอน และจังหวัดตากจำนวน สี่สิบสาม ครั้ง